สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะวันนี้ น่าจะพาเพื่อนๆมาชมเอ่อกะหล่ำสีม่วงนะคะกะหล่ำสีม่วงภาษาแดนเรียกว่า สปิดโคยนะคะนี่ค่ะมันเป็นกะหล่ำสีม่วงนะคะที่นาเคยถ่ายให้ดูตอนที่ว่าต้นมันเล็กๆอยู่นะคะตอนนี้ท่านเพื่อนๆดูสิคะต้นเขาโอ้ยสูงเท่า หัวโค้งหัวเข่านานแล้วค่ะนี่ค่ะนาขับรถผ่าน เมื่อเช้า นาก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้หัวเขาก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเริ่มห่อแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆมันจังจะใหญ่อีกนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่แค่นี้นะคะ นี่เห็นปะคะ นี่ค่ะ โอ้ยงามค่ะเพื่อนๆนู่นค่ะดูใบเขาใบเท่าใบบัวเลยนะคะ งามมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะเขาจะเอาไปดองนะคะถ้ามันโตแล้วหัวเขาห่อแล้วนะคะ กะหล่ำสีม่วงทน หนาวทนแล้งทนนี่ด้วยทุกอย่างนะคะเขาก็จะเจริญเติบโตดีมากนะคะเพื่อนๆค่ะดู ดูใบเขานะคะอันนี้ยังไม่ห่อเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ผมว่าเขามัว หึงงามเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามมากมากเลยดู ดูใบเขาโอ้โหเพื่อนๆค่ะ ยังก็ใบลานเลย ใบตาล <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะนี่ เห็นไหมคะ เราเราไม่ไม่เก็บของเขาไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเก็บเขาทำเป็น อ่าเขาฉีดสารฉีดอะไรเนาะค่ะเพราะว่ามันยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวค่ะเพื่อนๆนี่ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆอยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็น <laughs> นี่เขาก็จะห่อแบบนี้นะคะ นู่นค่ะมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยเด้อค่ะ ไม่ใช่น้อยๆเด้อ ใหญ่มากเลย โอ้ยอันนี้รอยรถไถเขาเหยียบดูค่ะ นี่ หัวเซ็ตมากล้องดองเลยนี่ค่ะ <laughs> แบนแทบแต่เลยเพื่อนๆดู นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สีม่วงนะคะ ก็จะกินเหมือนกะหล่ำบ้านเรานั่นแหละค่ะแต่ว่า ฝรั่งเขาจะใช้ เอาไว้ใช้เอาไว้ดองนะคะเอาไว้เป็น เอ่อ เครื่องเคียงของฤดูเอ่อ หน้านี่ของเขานะคะหน้า หน้าคริสต์มาสนะคะเนี่ยค่ะเป็นเครื่องเคียงนะคะ เขาจะไปใช้ดองหรือว่าทำเป็นสลัดของฝรั่งสีสันเวลาทำออกมาแล้วเขาจะสวยเนาะค่ะมันจะเป็นสีม่วงเนาะ นี่ค่ะ หัวเขาจะเป็นประมาณนี้เลยเนอะค่ะนี่ อันนี้คือหัวใหญ่นี่ดู หัวบักเถิกอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเขายังไม่ใช่ว่า จะจบแค่นี้จะยังจะโตอีกเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะดู ความงามของเขา มองไปสุดลูกตานู่นเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยนู่นเลยค่ะนู่นยาว ยาวเหยียดไปนู่นเลย ใบ ใบเขาก็จะทนแล้งทนหนาวทนหิมะ ทนมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ งามเนาะ เมื่อเช้านะเห็นอุ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นสีนี่เนี่ยคะเพื่อนๆน่าน่าจะไม่สมบูรณ์เนาะนี่ สีเขียว ห <laughs> รือว่ามันกลายพันธุ์คะ งามนี่ค่ะ ไม่ห่อด้วยค่ะ เขาก็จะเริ่มห่อแล้วนะคะเพื่อนๆดูใบยังกับใบลานนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กนะคะ แล้วก็จะมีข้าวฟ่างข้าวข้าวโอ๊ตอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยู่ฝั่งกันนู่นนะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวนะ มีโอกาสน่าจะแวะถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะชาวไร่ชาวสวนของประเทศเดนมาร์กเขาก็จะทำมาหากินแบบนี้แหละค่ะคนที่มีไร่มีสวนเยอะๆเขาก็จะปลูก แบบนี้แหละค่ะแล้วก็จะผัดไปอีกปีนึงเขาก็จะ ปลูกไปอีกอย่างนึงนะคะเขาจะไม่ปลูกซ้ำๆนะคะเพื่อนๆค่ะ งาม เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเขาจะสวยงามตาม นี่ของเขานะคะนี่ เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศเขาค่ะ งามมาก นู่นค่ะน่าจะจะเป็นเจ้าของเขานะคะขับรถมาเอ้ยขับรถไถมาตรงโน้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะนาคงต้องจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะพาเพื่อนๆมาชมกระหล่ำสีม่วงของประเทศเดนมาร์กค่ะงามมากเลย งามงาม เป็น เป็นไร่เป็นสวนเป็นพืช ทำมาหากินของประเทศเขาเนาะค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้วันนี้นะต้องคงต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะพาเพื่อนๆชมกระหล่ำปีสีม่วงของประเทศเดนมาร์กนะคะนี่ค่ะมันจบด้วยกระหล่ำปีสีม่วงของเขานะคะ ดูต้นนั้น <laughs> บานอย่างกระดอกบัวเลยค่ะคลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วเด้อค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะคลิปเจอกันคลิปหน้านะคะโชคดีมีความสุขค่ะคลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้านี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมาจบด้วย หัวกระหล่ำสีม่วงเขาเขานั่นค่ะงาม ป่านกระดอกกุหลาบเลยค่ะนู่น บ๊ายบายจ้าโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีจ้านู่นค่ะ สุขลุดตาเลย บ๊ายบายจ้า